Wey. Pesona Thailand. Itu paling nggak ngotak sih tadi. Kayak mana supirnya nengoknya itu? Gile. Sampai traktor-traktor dimodif, cok.
คุณกำลังฟังนครปฐม
Wah. Anjir, respect.
ถ้าพูดถึงประเทศไทยนะทุกคน สิ่งแรกที่หลายคนคิดก็จะประมาณแบบ อาหารอร่อย ผู้คนใจดี หรือไม่ก็ทะเลเก๋ๆน้ำใสๆใช่สิก็ภาพลักษณ์ดีขนาดนี้อะเนาะแต่สำหรับชายชาวอินโดนีเซียคนนี้นะ ภาพประเทศไทยในหัวเขา พังทลายเละ หลังจากเขาเจอคลิปใน TikTok
แว่นกรองแสงสีฟ้า UV จาก Hype New ของมันต้องมีจริง ๆ นะคะ sis เลนส์ปรับแสงอัตโนมัติ โดนแดดก็เปลี่ยนสี ปกป้องตาได้ทั้งวันแบบสวย ๆ แถมฟรีกระเป๋าหนัง และผ้าเช็ดแว่นกำมะหยี่ พกง่ายใช้สะดวก คุ้มสุด ๆ ราคาแค่ 69 บาทเท่านั้น กดสั่งในลิงก์ Shopee ที่แอดแปะไว้ให้เลยนะ
เพราะคุณคะ นางไม่ได้เจออาหารไทยหนึ่งอย่าง นางไม่ได้ดูวัดวาอารามแบบ cool ๆเลยสักปี๊ดเดียว แต่สิ่งที่เขาเจอคือ ประเทศที่ทุกอย่างต้อง modify แบบว่ามอไซค์ธรรมดา โหย ไม่ธรรมดาแล้วค่ะคุณพี่ ถูกแต่งแบบจัดเต็มยันน็อต เรือโมจนเหมือนเรือแข่ง F1 ทางน้ำ รถกระบะ โหลดเตี้ยจนเผลอถ้าหลับตาเดินอาจสะดุดกระบะได้เลยนะคะ รถบรรทุกแต่งไฟสปอตไลท์สว่างจ้าเหมือนกำลังเปิดคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำ คุณคะ แม้แต่รถไถนาก็ไม่รอด โดนโมจนกลายเป็นรถแข่งในทุ่งนาก็มี ประเทศนี้คือ modify กันเหมือนเป็นพิธีกรรมประจำหมู่บ้าน จนคนอินโดยังงงกันเป็นแถวว่า เดี๋ยวนะ หม้อหุงข้าวก็ยังโมเหรอ อันนี้เขาก็ไม่รู้จริงหรือโม แต่นางเห็นแล้วพิมพ์แบบนั้นน่ะ แล้วบางคนก็เข้าโหมดแซบเลยค่ะ แซวว่าของเดิมโรงงานในไทยจะอยู่สภาพเดิมได้แค่วันแรกที่ซื้อเท่านั้นแหละค่ะ เหมือนความเดิมไม่ใช่สเปคคนไทยอะซื้อปุ๊บแกะกล่อง แต่งทันที feel แบบของเดิมโรงงานคือภาวะชั่วคราว อยู่ไม่ได้นานค่ะ ต้องโดนแปลงโฉมตลอดเวลา บางคนก็เสริมว่า คนไทยนี่เหมือนเกิดมาพร้อมคีมและประแจในมือ พอเห็นอะไรเดิมๆนี่มือสั่น เหมือนรู้สึกผิดปกติ ต้องแต่ง ต้องเพิ่ม ต้องอัพ ต้องใส่ไฟ LED ไม่งั้นนอนไม่หลับ แล้วชาวอินโดเขาว่ายังไง ไปค่ะ ฟังกันค่ะ sis คอมเมนต์แรกเปิดมาก็แรงนะ เขาบอกว่า พวกเราคงรวยไม่ต้องห่วงปากท้อง นายกก็ดี ภาษีก็ปลอดภัย แถมสนับสนุนไอเดียประชาชนของก็ราคาถูก คือชมยับเหมือนเป็นแดนสวรรค์ คอมเมนต์ต่อไปอินโดบอกเลยว่า ถ้าอยู่ที่อินโดนะ ของแต่งแบบนี้ตำรวจเก็บเรียบค่ะ อีกคนเข้ามาเสริมว่าเด็กอินโดก็อยากแต่งนะ ไม่ใช่ทำไม่ได้ แต่พอแต่งเมื่อไหร่ วันรุ่งขึ้นอาจได้ย้ายไปอยู่คุก คุกมีที่จอดรถแต่งไหมถามจริง คอมเมนต์ถัดไปนะ เขาบอกว่าตั้งแต่จอบยันจักรยาน ยันมอเตอร์ไซค์คนไทยแต่งหมดจ้า อีกคนบอกว่าประเทศไทยนี่ไม่มีใครเอาอยู่จริง ๆ เรื่องการดัดแปลงคนไทยอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้แต่งอะไรสักอย่าง นางปากดีแต่พูดจริงว่ะ มีคนแซวว่ามีแค่ iPhone ที่ไม่โดน modify เดี๋ยวค่ะ แกงเคสวิงวิง เคสใส่น้ำ glitter ได้ยินแล้วร้องไห้ จากนั้นก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ นะจ๊ะ มีคนบอกว่าบางทีแม้แต่สุกร พวกเขาคงถูก modify ด้วยซ้ำ โอ้โห นี่คือไม่ไหวและแรงมากอะ อีกคนบอกว่าความฝันคือไปไทยแล้วแต่งมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ให้หมดทุกคันเลยค่ะ คือมโนว่ามันเป็นดิสนีย์แลนด์ของรถแต่ง ส่วนอีกคนสงสัยว่าที่ไทยถ้ารถยังเป็นแบบเดิมโรงงาน จะติดคุก 20 ปีไหมหืมความคิดนางคือล้ำมาก จินตนาการจะแรงไปไหน มีอีกคนบอกว่าสิ่งเดียวที่ไม่ racing คือพัดลมตั้งพื้น แล้วเขาก็บอกว่า เอ๊ะ ไม่แน่ใจนะ อาจจะมีคนติดไฟ RGB แล้วก็ได้นะ เถอะเถอะ คนอินโดอีกคนบอกว่ารัฐบาลไทยไม่ยุ่งเรื่องแต่งรถเลยทำให้แต่งกันได้แบบจัดเต็มดีดี อีกคอมเมนต์บอกว่า ประเทศไทยไม่มีอะไร original แม้แต่เพจก็ถูกโมหมดยันโลโก้ นี่นางอาจจะหมายถึงเพจแต่งภาพแบบฟิลเตอร์หนักๆนะ แล้วก็มาถึงประเด็นแรงแงง เขาบอกว่าคนแต่งจนดูไม่ออกเลยว่าใครผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วมีคนมาตอบว่า พี่ๆ อันนั้นมันอีกแบบหนึ่งแล้วค่ะพี่ และอีกคนเสริมว่าถึงขั้นดัดแปลงมนุษย์เลยทีเดียว คือวงนี้คือลามไปถึงศัลยกรรมและฟิลเตอร์แล้วนะจ๊ะ <laughs> ต่อต่อ นางบอกว่าแม้แต่ผู้ชายก็ยังโดน modify จนสวย แล้วมีคนแซวว่าอย่าว่าแต่รถเลย คนยังโดนแต่ง จริงช้อปปิ้งเครื่องสำอางกันเป็นลม และมีชาวเวียดนามโผล่มาเม้นว่า รู้สึกว่าที่ไทยถ้าไม่แต่งรถ รัฐบาลจะไม่ให้จดทะเบียนหรือยังไงไม่รู้ โอ้โห คือคิดไปได้ฟะฮ่า อีกคนตอบกลับบอกว่า คนไทยไม่สนใจเรื่องแต่งรถหรอก มันเป็นสัญชาตญาณ โอเคค่ะ มนุษย์ modify แต่กำเนิด แล้วก็ชมว่ารถไทยถูก คนใช้เยอะ มอเตอร์ไซค์เลยไม่เยอะเท่าบ้านเขา อุบัติเหตุก็น้อย เลยแต่งกันได้แบบสบายๆ แล้วก็กลุ่มแต่งก็มีไม่เยอะ และไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้าน อันนี้นางพูดดีนะ ต่อไปบอกว่าหม้อหุงข้าวยังแต่งได้ หุงข้าว 15 นาที เอ้า นี่คือระดับนักแข่งโอลิมปิกแล้วแม่ มีคนบอกว่าอยากย้ายไปอยู่ไทยแต่พูดภาษาไม่ได้ มาค่ะเดี๋ยวสอนเองสวัสดีค่ะ ง่ายจะตาย อีกคนบอกว่าฝั่งสยามนี่สุดยอด แต่งมอเตอร์ไซค์แบบตำรวจไม่ยุ่ง แล้วมีคนชมว่าไทยคือประเทศแห่งเครื่องยนต์ ศิลปกรรม และการท่องเที่ยว อันนี้ฟังดูเลิศ มีคนบอกว่าที่ไทยราคาอะไรเหมือนราคาข้าวเกรียบ รายได้ก็สูง ถึงจะเป็นชาวนาก็ตาม นี่คือมองไทยเหมือนยูโทเปียไปแล้วลูก ต่อไปบอกว่าสิ่งเดียวในไทยที่ไม่ modify คือดินกับหิน โอ้ยขำจนไส้คดฟ้า คอมเมนต์ต่อไปบอกว่ามันบ้าจริงๆ ของเดิมโรงงานคือของต้องห้าม นี่คือโลกคู่ขนานมากแม่ อีกคนเป็นชาวอาร์เจนตินาบอกว่า อยากมาไทยเพื่อดูสิ่งนี้ เอ้า มาเลยจ้า ประเทศแห่งการแต่งทุกสิ่ง อินโดคนถัดมาบอกว่า ของแต่งอินโดส่วนใหญ่ได้แรงบันดาลใจจากไทยจ้า อีกคนบอกว่าอยู่ไทยมันเท่มาก การดัดแปลงเป็นเรื่องอิสระ รัฐบาลยังสนับสนุนอีก มอเตอร์ไซค์แต่งวิ่งบนทางหลวงได้เลยใช่ไหม แล้วมีคนตอบว่าใช่ เพราะถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ และยังมีประกวดระดับนานาชาติด้วย ส่วนคนเวียดนามอีกคนก็บอกว่า แม้แต่รถไถยังแต่งโคตรเทพ แล้วมีคนเสริมว่า แม้แต่รถพยาบาลยังแต่ง โอ้โห นี่มันโลกอะไรเนี่ย ฟ้า สุดท้ายอินโดยังอึ้ง เพราะไทยแต่งตั้งแต่รถ เรือ ยันหม้อหุงข้าว แล้วคลิปก็ปิดท้ายด้วย ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมาแชร์กันว่า เคยเห็นอะไรในไทยที่โดน modify จนร้อง โอ้โห นี่ก็ทำได้เหรอ